มีวาระพระบาลีที่ท่านกล่าวเอาไว้ ในโคทัตเถระคาถาว่า นักปราชญ์ทั้งหลาย เป็นผู้มีความสุข และก็ได้ชัยชนะในที่ทุกแห่งไป การไม่ได้ลาภโดยชอบธรรม กับการได้ลาภโดยไม่ชอบธรรม ทั้งสองอย่างนี้ การไม่ได้ลาภ อันชอบธรรม ประเสริฐกว่าการได้ลาภโดยไม่ชอบธรรม ระหว่างคนที่ไม่มีความรู้ แต่มียศ กับคนมีความรู้แต่ไม่มียศ คนมีความรู้ไม่มียศ ประเสริฐกว่าคนที่ไม่มีความรู้แต่มียศ ลาภสักการะ เป็นสิ่งที่ปุถุชนคนทั่วไป ต่างก็มุ่งมาดปรารถนา และแสวงหากันตลอดทั้งชีวิต สำหรับวิสัยของบัณฑิตนักปราชญ์นั้น ท่านจะแสวงหาลาภสักการะ โดยวิธีการที่ซื่อสัตย์สุจริต ไม่ฉ้อโกงใครมา หากได้มาเพราะเกิดจากความทุกข์ของคนอื่น ท่านก็จะไม่ทำเด็ดขาด และก่อนที่ท่านจะรับตำแหน่งใหญ่โตสักตำแหน่งนั้น ท่านต้องพิจารณาไตร่ตรอง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ว่าจะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเอง และก็คนอื่นอย่างไรบ้าง ถ้าเห็นว่าเกิดประโยชน์ ท่านถึงจะรับ เหมือนดังเรื่องของมโหสถบัณฑิต ซึ่งก็มาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ ท่านเป็นตัวอย่างที่ดีอีกตัวอย่างหนึ่ง ที่หลวงพ่ออยากจะยกขึ้นมาเล่าสู่กันฟัง ว่าท่านเป็นผู้ฉลาด ในการรับตำแหน่ง ได้มาแล้วก็ไม่มัวเมาในอำนาจ ท่านได้ใช้อำนาจให้เกิดประโยชน์ เพื่อเป็นอุปกรณ์สำคัญ ในการสร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เรื่องก็มีอยู่ว่า เมื่อมโหสถบัณฑิตเข้ารับราชการ ผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก ผ่านช่วงเวลาที่วิกฤตมาพอสมควร การกระทำของท่าน ได้พิสูจน์ความเป็นบัณฑิตอย่างแท้จริง ให้พระราชาได้เห็น ทำให้พระเจ้าวิเทหราช ทรงมีพระฤทัยโสมนัส และก็ทรงเลื่อมใสในคุณสมบัติของมโหสถเป็นอย่างยิ่ง ทรงดำริว่า มโหสถบัณฑิต มีความรอบรู้ในสรรพสิ่ง ทั้งเป็นผู้มีอัธยาศัยกว้างขวาง มีเมตตากรุณา แม้ในบุคคลที่มุ่งหมายประหัตประหารตน ก็ยังแผ่ไมตรีจิตตอบ ทั้งเป็นผู้สามารถในการปกครอง เป็นที่เคารพนับถือของชาวนคร ไม่มีใครที่ไม่เคารพยำเกรง หากได้รับมอบหมายกิจการบ้านเมือง ให้เป็นสิทธิขาด มโหสถก็จะทำให้เกิดความเจริญ รุ่งเรืองได้เป็นอันมาก เมื่อทรงดำริเช่นนี้แล้ว จึงปรารภกับมโหสถบัณฑิตว่า พ่อบัณฑิต ฉันคิดว่าการปกครองแว่นแคว้นดินแดนนี้เนี่ย เป็นภาระอันหนักยิ่ง เพราะผู้ที่ดำรงในฐานะเช่นตัวฉันนี้เนี่ย จำต้องคิดอ่านกิจการงานทุกๆอย่าง เพื่อให้ความร่มเย็นเป็นสุขแก่ประชาราษฎร์ ฉันปรารถนาเป็นที่สุด ที่จะได้เห็นความร่มเย็นเป็นสุขของประชาชน เพื่อความมุ่งหมายอันนั้น ฉันยอมทุกอย่าง ขอเพียงให้บ้านเมืองและประชาชน มีความเจริญรุ่งเรืองก็เป็นพอแล้ว เพราะฉะนั้น ตลอดเวลาที่เธอดำรงตำแหน่งเสนาบดี เป็นบัณฑิตในราชสำนัก ได้สร้างความดีความชอบมาโดยตลอด เป็นผู้ภักดีที่สุด เธอเป็นผู้รอบรู้ ทั้งสามารถในสรรพกิจ ทั้งเป็นที่เคารพรักของประชาชน ฉันหวังอยู่ว่า ความรอบรู้ และความสามารถอันยอดเยี่ยมของเธอ จะบันดาลวิเทหรัฐให้รุ่งเรืองจำเริญ และก็นำความร่มเย็นเป็นสุข มาสู่ประชาชนชาวมิถิลานครได้ สมความมุ่งมา่ปรารถนาของฉัน ดังนั้นน่ะ ฉันขอมอบกิจการบ้านเมืองให้แก่เธอโดยเด็ดขาด กิจการแห่งวิเทหรัฐควรจัดทำประการใด ก็ให้เธอจัดการทำไปตามความคิดของเธอเถิด ขอเธอจงรับมอบภารกิจ ที่ฉันได้มอบให้นี้เถิด มโหสถบัณฑิต ได้ฟังพระราชดำรัส ก็ยากที่จะขัดพระราชประสงค์ แล้วก็รู้ประมาณกำลังของตนได้ ว่าสามารถที่จะสนอง พระมหากรุณาธิคุณได้ จึงน้อมเศียรเกล้า กราบถวายบังคม รับอำนาจในการจัดการบ้านเมือง คือเป็นผู้สำเร็จราชการวิเทหราช ตั้งแต่นั้นมา มโหสถบัณฑิต ก็ได้ถวายอนุศาสตร์ อัตธรรม แด่พระเจ้ากรุงมิถิลา เมื่อจะบริหารบ้านเมือง ท่านก็ให้ทำกำแพงใหญ่ในพระนคร แล้วก็ให้ทำกำแพงน้อยล้อมรอบ ทั้งหอรบที่ประตู และที่ระหว่างประตู ให้ขุดคูสามคูคือ คูน้ำ คูเปลือกตม คูแห้ง ให้ซ่อมแซมเรือนเก่าๆภายในพระนคร ให้ขุดสระโบกขรณีใหญ่ ให้ฝังท่อน้ำในสระ ทำฉางทั้งหมดในพระนครให้เต็มด้วยธัญญาหาร ให้นำพืชหญ้ากับแก้ และบัวสาย ที่ดาบส ซึ่งคุ้นเคยกัน นำมาจากหิมวันตประเทศ ไปปลูกตามสระต่างๆจากนั้นก็ให้ชำระล้างท่อน้ำ ให้น้ำไหลเข้าออกสะดวก แล้วก็ให้ซ่อมแซมสถานที่ทั้งหลาย มีศาลาเก่าภายนอกพระนครเป็นต้น การที่มโหสถทำเช่นนั้น ก็เพื่อจะป้องกันภัย ซึ่งอาจจะมาถึงในการข้างหน้า มโหสถบัณฑิต ยังหมั่นไต่ถาม พวกพ่อค้าพาณิชย์ ที่มาจากแว่นแคว้นต่างๆว่ามาจากไหน อะไรเป็นสิ่งที่ชอบใจของพระราชาเมืองนั้นๆก็จะจัดหาไปมอบให้เป็นบรรณาการ มโหสถ เริ่มบริหารงานด้านการทูตสันติ กับแว่นแคว้นต่างๆโดยการมอบเครื่องบรรณาการ ที่เหมาะสม นำไปมอบให้ตามการสมควร อีกทั้งมีการส่งเจ้าหน้าที่ไปประจำและแฝงตัวอยู่ในแว่นแคว้นต่างๆเพื่อสืบความเป็นไปของเมืองนั้น เมื่อมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น จะได้แก้ไขได้ ทันท่วงที ยุคสมัยนั้น ถือว่ามิถิลานคร เป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรือง และน่าอยู่มากทีเดียว เพราะอาศัยสติปัญญาอันชาญฉลาด ของมโหสถบัณฑิต ผู้สำเร็จราชการแทนพระราชานั่นเอง ลูกๆก็อาจจะสงสัยว่า ทำไมหนอ มโหสถบัณฑิต ถึงมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เหนือมนุษย์ทั่วไป ทำไมท่านจึงสามารถรู้เห็น พิจารณาไตร่ตรอง เรื่องราวต่างๆได้ถูกต้อง ไปตามความเป็นจริง ซึ่งบางท่านฟังแล้ว อาจจะรู้สึกว่าเหลือเชื่อ บางท่านก็ชื่นชมอัศจรรย์ใจ ในปัญญาญาณของท่าน เนื่องจากว่า พระบรมโพธิสัตว์เจ้าของเรา ท่านเคยสั่งสมปัญญาบารมีน่ะ มานับภพนับชาติไปถ้วน หรือแม้ในยุคหลังสุด ในช่วงสี่อสงไขยสุดท้าย ในสมัยที่เป็นสุเมธดาบส ท่านก็เริ่ม สอนตัวเองเอาไว้ว่า ดูก่อนสุเมธบัณฑิต ท่านจงยึดเอาปัญญาบารมีที่สี่นี้ บำเพ็ญให้มั่นก่อน ถ้าท่านปรารถนาจะบรรลุโพธิญาณ ท่านได้สอบถามคนมีปัญญาตลอดกาลทั้งปวง บำเพ็ญปัญญาบารมีแล้ว จักบรรลุสัมโพธิญาณได้ ท่านอย่าได้เว้นใครๆเลย ไม่ว่าจะเป็นคนชั้นเลว ชั้นปานกลางและชั้นสูง พึงเข้าไปหาบัณฑิตทุกคน แล้วก็ถามปัญหา จักได้เป็นพระพุทธเจ้า เปรียบเสมือนภิกษุ เมื่อเที่ยวภิกษา ไม่เว้นตระกูลต่ำ ปานกลางและสูง ย่อมได้อาหารเครื่องเยียวยาอัตภาพ นี่ท่านสอนตัวเอง เข้มงวดกวดขันกับตัวเองมากถึงเพียงนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้น เมื่อท่านแสวงหาความรู้ กับครูบาอาจารย์ต่างๆ ก็เข้าไปด้วยความนอบน้อมถ่อมตน ไม่หยิ่งยโส แม้บุคคลนั้นจะมีฐานะตำแหน่ง ต่ำต้อย ท่านก็ให้ความเคารพ ในฐานะครู ไม่ดูหมิ่นดูแคลนในครู ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา และที่สำคัญ พระบรมโพธิสัตว์เจ้าของเรานั้น ท่านฝึกสมาธิมาข้ามภพข้ามชาติ มันฝึกฝนอบรมใจของท่าน ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ อยู่เป็นประจำ ซึ่งเราก็เคยศึกษากันมาว่า แม้ท่านจะเคยเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี เป็นพระราชามหากษัตริย์ แต่สุดท้ายก็ทิ้งสมบัติเหล่านั้น ออกบวชถือเพศบรรพชิต บำเพ็ญสมาธิภาวนาจนตลอดอายุขัย ดวงปัญญาของท่าน จึงสว่างไสวอยู่ภายในตลอดเวลา เมื่อมีปัญหา หรือจะพิจารณาไตร่ตรองสิ่งใด ท่านก็รู้เห็นได้ไปตามความเป็นจริง นี่ก็เป็นอัจฉริยภาพของท่าน สมกับที่อุตส่าห์มุ่งมั่น บำเพ็ญปัญญาบารมีนำมานับภพนับชาติไม่ถ้วน นั่นเองนะจ๊ะ ดังนั้น ลูกๆทุกคน ก็ควรดำเนินรอยตามปฏิปทาของท่าน โดยการแสวงหาปัญญา ทั้งที่มีอยู่นอกตัวและในตัว ซึ่งเกิดจากการทำสมาธิภาวนา ให้เข้าไปถึง แหล่งแห่งสติ แหล่งแห่งปัญญาอย่างแท้จริงกันทุกๆคนนะจ๊ะ ท้ายที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ